ตรงไหนคะ หาที่ก่อนนะคะ ขอลบกันแป๊บนึง โอเค ตามวัยเขานะคะตรงกลางตรงไหนคะคุณลูกขาไหนตรงกลางอยู่ไหน หา center สิ ตรงไหนคะหน้าจอคือตรงกลางใครอยู่ตรงกลางคะแป๊บนะคะ ชมรมสองแควจูเนียร์จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเราจะค่อยๆจับเขาให้เขารู้ตรงนี้นะคะ มาโมนามาโมนาอยู่กลางใช่ไหมคะใช่ไหมคะขยับไป โมนาขยับมา พร้อมไหมคะ ถ้าเสียงตบมือดังไหว้สวยๆแบบอย่างนี้เลยนะคะ1 2 3สวยงามมากค่ะกราบสวยคือครูเอ๋ภูมิใจมากแล้วถอยหลังมา1 ก้าวเดี๋ยวตกบันได รุ่นนี้ต้องนิดนึงนะคะต้องใส่ฐานด้วยแป๊บนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ฉันสอนให้เราพอเพียงภาคเพียรทำแต่ความดี ส่งเสริมมา70 ปี ไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
ขอบคุณค่ะ อันนี้รุ่นอนุบาลนะคะ มีรบกันบนเวทีด้วยเหรอคะคุณลูกขาโมนาค่ะ <laughs> มีรบบนเวทีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่าหนูมาจากโรงเรียนอะไรได้ไหมคะ
มาจากโรงเรียนอนุบาล ค่ะ ชื่อฮานะค่ะ เด็กหญิงปุญญาดาโพธิอภิยาวิสุทธ์ค่ะ
อายุ
6 ขวบ
6 ขวบค่ะ ฝึกให้เขาได้พูดไหมมานี่ก่อนลูกนะคะ มาถ่ายรูปก่อน เอาชื่อนะคะ ชื่อเล่นนะคะ
ชื่อเล่นชื่อน้องโมนาค่ะ ชื่อจริงชื่อชุติการนุนวงศ์ชื่อ อายุ5 ขวบค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
5 ขวบ
มาจากโรงเรียนอะไรนะคะ
วัดธรรมปาง
วัดท่ามาปาง2โรงเรียนไปแล้ว คนนี้ตัวแสบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาการคงเนี่ยชื่อเล่นชื่อน้องนานาค่ะ อายุ6 ขวบค่ะ
อายุ6 ขวบค่ะ อันนี้นางรำฝันน้ำนมอะไรนะคะ อ๋อไม่มีโรงเรียน อ๋อเขาบอกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะสวยๆหนึ่ง
เปลี่ยนท่าไหม